สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็ตามคำเรียกร้องนะคะ ก็มี แฟนที่ใน Wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะแฟนเพจนะคะ เพื่อนๆไปกดติดตามกันด้วยนะ V2 นะคะ V2 เวอร์ชัน2นะคะ V2 wansugar Love Chinese Novel and Series ค่ะ ไปช่วยกดติดตามกันหน่อยนะคะ ก็เป็นแฟนเพจใหม่เนาะอันเก่าโดนแฮ็กไปเรียบร้อยนะคะ มันเข้าไปที่หลังบ้านแล้วก็รอยึดนะคะ ก็เลยอ่ะทิ้งบ้านเลย <laughs> เอาละค่ะ ก็มีเพื่อนๆในแฟนเพจใหม่นะคะ ก็ขอมาว่าแอดวานเนี่ยอยากจะรู้จังเลยนะคะ ว่าลีโออูนั้นเคยมีข่าวลืออะไรบ้างไหมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของชูข่ายใช่ไหมแล้วเราก็พูดกันว่าถ้าเกิดมันมีข่าวลืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่อะไรก็ตาม แต่ว่าเรื่องเก่าก็จะต้องถูกขุดขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะสำหรับเนาะอดีตน้องชายแห่งชาติของพวกเราเนี่ยลีโออูตอนนี้เขาเลื่อนลำดับแล้วเขากลายมาเป็นหลัวแห่งชาติแล้วสำหรับลีโอนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าอดีตก็คือน้องชายแห่งชาตินั่นเองค่ะ ก็จริงๆแล้วด้วยความที่เป็นข่าวแบบแรงๆอะไรเงี้ยนะคะ ข่าวแบบแรงๆจริงๆไม่มีนะเพื่อนๆแต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่ง แต่ก็ได้รับการพิสูจน์เพราะว่าลีโอเนี่ยเขาอยู่กับแบบวงการบันเทิงจีนมาตั้งแต่ที่เขาอายุแบบต้องเข้ามาในวงการโฆษณานะคะ ตั้งแต่ 3 4 5 อะไรเงี้ย3ขวบ 5 ขวบอะไรก็เข้ามาเดินในกองถ่ายแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้รับการอินดูจากเหล่าบรรดานักข่าวเนาะนักข่าวนะเขาถึงกับรวมกลุ่มกันไปสืบเลยนะคะ มันเคยมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งมีคนพยายามจะใส่ร้ายนะคะ อูเหลยของพวกเราในเรื่องของชู้สาวอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมายังไม่มีอะไรที่เป็นข่าวลือที่แบบจริงจังนะคะ แล้วก็ในตอนที่น้องเขาค่อยๆโตมาก็มีค่ายโน้นค่ายนี้ก็มาติดต่อให้น้องเขาไปอยู่ แล้วก็มีอยู่เอเจนซี่หนึ่งซึ่งก็มีผู้ถือหุ้นใน Tencent Video เนาะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาก็อยากจะแบบดึงตัวอู่เล่ยไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าอู่เล่ยก็ปฏิเสธไงในตอนนั้น <laughs> ก็เลยทำให้เกิดความไม่มีข่าวลือว่าก็คือคนนั้นน่ะคนที่ถือหุ้นคนหนึ่งเนาะใน Tencent Video ก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะโกรธไม่ค่อยพอใจอู่เล่ยสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีข่าวลือมาเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้มันก็โอ้โหผ่านมาเป็น 10 ปีแล้วนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่เราสังเกตได้ว่าอู่เล่ยเองก็มีอย่างโปรเจกต์ใหญ่เนาะดาราจากรักดำเนินใจนั่นก็เป็นการให้โอกาสจากทางเซนเซนเช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องไม่ลืมนะว่าผู้ลงทุนหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้แบบมีแค่ผู้ถือหุ้นคนเดียวไง เพราะฉะนั้นถ้ามีแค่ผู้ถือหุ้นคนเดียวจาก 10 คนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยถูกชะตาไม่ค่อยชอบกับอูเหลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหากับอีก 9 คนนะคะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์บางทีมันก็หลุดมาที่ทางด้านอูเหลยของพวกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องเขาก็เลย สร้างตัวเองน้องเขาเรียกว่าเป็นหน่วยก้านดีนะคะก็ไปสร้างตัวเองแล้วก็น้องเขาตั้งสตูดิโอเอง ไม่ไปอยู่ภายใต้เอเจนซี่ใดๆ เพราะถ้าเดี๋ยวไปแล้วก็ยิ่งโกรธใหญ่เลยใช่ไหม พอตอนแรกผู้หลักผู้ใหญ่มาชวนเนาะก็มีหลายเอเจนซี่แต่ว่าเขาก็ไม่ไปไงเพราะฉะนั้นก็ตั้งเองดีกว่านี่ก็คือความยากลำบากแล้วก็ความแข็งแกร่งที่ต้องฝ่าฟันมาให้ได้ของเด็กที่เติบโตขึ้นมา ในกองถ่ายอย่างอู๋เหล่ยของพวกเรานะคะเดี๋ยวเอ็ดวานย้อนไปที่ข่าวลือเมื่อนานมาแล้วละกันนะคะแล้วก็ไปดูกันด้วยว่ากลไกของนักข่าวที่เขาไปช่วยกันขุดมาแล้วก็มาปฏิเสธอะไรทุกอย่างเพื่อที่จะเป็นข้อมูลเสริมให้กับอู๋เหล่ยนะคะถือว่าน่าจะเป็นคนเดียวในวงการบันเทิงหรือเปล่า <laughs> ที่แบบนักข่าวเนาะรักมากๆเลยนะคะก็บอกว่าเนาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันก็ล้นหลามเนาะทุกสิ่งเล็กๆน้อยๆในวงการบันเทิงเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอย่างรวดเร็วนะคะทีนี้มันก็มีข่าวในแต่ก่อนเนี่ยก็คือข่าวลืออะไรต่างๆของนักแสดงมันมีผลไงมันกระจายเนาะไปบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็ทำให้เหล่าบรรดาชาวเน็ตเองก็คือมีความซับซ้อนอยู่แล้วเพราะว่าร้อยพ่อพันแม่ค่ะ <laughs> ก็มาคอมเมนต์กันโน่นนี่นะคะแล้วบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนกับเป็นติ่งเป็นแฟนของดาราหนุ่มท่านอื่นๆด้วยก็อยากจะแบบเขาเรียกว่ายังไงดีล่ะก็คือไม่อยากจะให้ใครเหนือกว่าดาราเมนของตัวเองด้วยก็สู้กันมานั่นเองนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคือลีโออูเนี่ยเป็นดาราที่บอกแล้วว่าเป็นดาราเด็กเข้ามาตั้งแต่เด็กนะคะสู่ไอดอลระดับชาติจีนในปัจจุบันนะคะแล้วก็ เขาเคยโดนตราหน้าว่านะคะเป็นผู้ที่แบบชอบทำใบหน้าอ่อนล้านะชอบเป็นคนตามใจปากสูญเสียพลังชีวิตไปไหนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้มันก็เป็นเรื่องราวของความเข้าใจผิดแล้วก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวแล้วก็ภาพลักษณ์ทางอาชีพของเขาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเก็บสะสมมานะคะสังเกตได้เลยว่าอู๋เหล่ยนั้นจะพยายามทำตัวไม่ให้ตัวเองเป็นข่าวแบบข่าวที่โดนเฉาข่าวอะไรเงี้ยคือเขาจะเก็บตัวเงียบๆนะคะทำงานอย่างเดียวอู๋เหล่ย <laughs> เป็นคนที่แบบทำงานอย่างเดียวถ้าไม่มีงานหน้าจอก็ไปทำงานหลังจอนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เดินก้าวเข้าไปเนาะประสบความสำเร็จในอีกภาคหนึ่งของทางด้านจอเงินนั่นก็คือภาพยนตร์ด้วยนะคะเมื่อประมาณ 2-3 ปีมาแล้วเนาะมันก็จะมีภาพถ่ายหยาบๆของน้องเขาเนี่ยถูกปล่อยขึ้นไปบนโลกออนไลน์นะคะซึ่งจะเป็นภาพชุดที่อู๋เหล่ยนั้นมีใบหน้าเหนื่อยล้าอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็มีดวงตาที่เหมือนจะซ่อนปกปิดความลับเอาไว้อะไรแบบนี้คือคนน่ะก็เอามาเขียนกันเนาะตอนนั้นเหล่าบล็อกเกอร์ก็เอามาทำแคปชั่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขียนประมาณว่าอู๋เหล่ยชายหนุ่มผู้เคยสดใสล่าเริงกับไม่สามารถหลีกหนีการคอร์รัปชันของวงการบันเทิงได้นะคะแล้วก็ความเอาแต่ใจของเขาเนี่ยทำให้เขานั้นแบบดูเหนื่อยล้าแบบนี้ก็คือแบบไม่มีใครแบบเอางานมาให้เขาอะไรแบบเนี้ยก็มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะคะแล้วความคิดเห็นของสาธารณชนก็พุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันเลยนะคะแล้วก็คาดเดา กันแบบต่างๆนานาแล้วก็มีการกล่าวหานะคะกล่าวหาทางคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแม้กระทั่งการใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามนะคะแล้วก็ทำให้เป็นเขาเรียกอะไรเป็น เป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะเขาก็พยายามที่จะไปดูกันว่าเอ้ยทำไมหน้าตาเงี้ยล่ะคืออดหลับอดนอนไปทำอะไรมาปาร์ตี้เยอะเหรอทำไมหน้าตาเหนื่อยล้าอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเมื่อเผชิญกับพายุที่โหมกระหน่ำนะในตอนนั้นนะคะสตูดิโอของอู๋เหล่ยก็ได้ตอบโต้อย่างรวดเร็วเลยนะคะก็ออกแถลงการบอกว่าอุ๊ยภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพที่แบบโดนสร้างขึ้นโดนปรับแต่งขึ้นมาเพื่อมุ่งร้ายต่อตัวศิลปินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสตูดิโอของลีโอก็บอกเลยว่าขอสงวนสิทธิ์เลยนะจะเอามาดำเนินคดีทางกฎหมายเลยค่ะทีนี้อย่างไรก็ตามนี้ความจริงมันก็ปรากฏอย่างช้าๆบนโลกออนไลน์เนาะด้วยความยากลำบากเพราะว่าแฟนๆเยอะแฟนๆต่างก็แบบกระวนกระวายเนาะพยายามปกป้องชื่อเสียงของลีโอด้วยอะไรด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยเหมือนมีการไป บอกว่าเนี่ยอยากจะให้ลีโออูนั้นออกมาพูดอะไรนิดนึงก็ได้อะไรเงี้ยแล้วพวกเขาจะแบบเชื่อจากปากของลีโออูไม่ใช่แบบตัวแทนแบบสตูดิโออะไรประมาณนี้นะคะบนโซเชียลมีเดียนี่ก็ผู้สนับสนุนเอ่ยอะไรเอ่ยก็รีบมากันนะคะนักข่าวก็ไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามในตอนนั้นเนาะลีโอก็เงียบอยู่นะคะก็เหมือนมีสงครามความเงียบที่โหมซัดกระหน่ำเลยคือคนก็เข้าใจกันไปต่างๆนานาโดยที่ไม่มีรายละเอียดใดๆนะคะส่วนทางสตูดิโอก็ประกาศว่าฟ้องอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยว่าโอเคฟ้อง account ไหนไปบ้างอะไรบ้างค่ะเบื้องหลังความขัดแย้งนั้นนะคะก็มีกลุ่มนักข่าวบันเทิงผู้รับผิดชอบก็ได้ไปดำเนินการนะคะสืบสวนอย่างละเอียดกันเลยทีเดียวค่ะพวกเขาก็บอกว่าภาพถ่ายคือพวกนักข่าวเขาเก่งเนาะเขาจะจำแนกแบบภาพอะไรพวกเนี้ยง่ายเพราะว่าเขาทำพวกคือเขาอยู่กับไอ้นี่อยู่แล้วไงผู้ที่ทำแบบฟิลเตอร์หรือว่าทำตัดต่อเนาะทั้งฟิล์มทั้งภาพตัดต่ออะไรเงี้ยคือเขาดูออกว่าตกลงมันเป็นภาพที่ตัดต่อมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่านะคะภาพนั้นเป็นการคือมีบางรูปที่เหนื่อยจริงเพราะว่าตอนนั้นน้องอู่เล่ยเนี่ยเขาทำงานแบบเร่งไงกองถ่ายเองก็เร่งนะคะต้องให้ทันตามกำหนดด้วยดังนั้นจึงทุ่มเทให้กับบทบาทอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเองค่ะดังนั้นก็เลยสร้างความกดดันทางร่างกายนะคะแล้วก็ทางจิตใจให้กับลีโอเนี่ยอย่างมหาศาลเลยค่ะแล้วก็ในภาพบางภาพถูกทำขึ้นจริงๆนะคะนักข่าวเขาก็ยืนยันอย่างนี้อย่างนี้จากนั้นเนี่ยก็มานักข่าวเองก็บอกว่าไอ้ส่วนเรื่องของข่าวลือเรื่องการเสพสุขทางเพศมากเกินไปนั้นก็ไม่เป็นจริงนะคะเพราะว่าลีโอนั้นแบบอยู่ในกองถ่ายตลอดเลยไม่มีเวลาว่างเลยนะคะเป็นเรื่องไร้สาระอย่างแน่นอนก็มีนักข่าวนะคะซึ่งมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงจีนที่เขาทำพวกข่าวบันเทิงจีนอยู่แล้วเขาก็ออกมาแบบยืนยันเลยนะคะให้กับน้องลีโอของพวกเรานะในช่วง 2-3 ปีที่นู่นเลยนะคะ3 ปี ที่มันเป็นข่าวอะไรเงี้ยแน่นอนว่าก็มีการสรุปว่าไอ้นั่นน่ะไม่มีมูลความจริงเลยนะคะแล้วก็เป็นการใส่ร้ายป้ายสีชีวิตส่วนตัวของลีโออูอย่างแท้จริงค่ะหลังจากการสืบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐานมาหลายวันของนักข่าวนะคะสื่อนะคะตัวแทนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งก็ได้เผยแพร่รายงานเชิงลึกค่ะที่อธิบายเรื่องราวที่แท้จริงนะคะในรายงานข่าวอันนั้นนะคะไม่เพียงแต่มีหลักฐานที่หนักแน่นอีกด้วยอย่างเช่นตารางการถ่ายทำที่มันแน่นเอียดเลยนะคะของทางน้อง อูเหลยนะคะแล้วก็มีใบรับรองแพทย์ที่ทีมงานของอูเหลยให้มาด้วยแล้วก็ยังมีการสัมภาษณ์ทั้งผู้กำกับนะคะนักแสดงร่วมแล้วก็ทีมงานหลายคนที่ได้ร่วมงานกับอูเหลยด้วยนะคะในช่วงนั้นค่ะพวกเขาต่างก็แบบชื่นชมแล้วก็ยกย่องการทุ่มเทแล้วก็ความเป็นมืออาชีพของอูเหลยทั้งนั้นเลยแล้วก็ปฏิเสธนะคะข้อกล่าวหาของชาวเน็ตบางกลุ่มเนาะที่ทำสร้างข่าวลืออยู่บนโลกโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็ทำให้โอ้โหลีโอของพวกเรามีเขาเรียกว่ามีเกราะคุ้มกันน่ะดีมากเลยนะคะก็เป็นความอบอุ่นเนาะขณะที่ความจริงมันปรากฏขึ้นนะคะทางด้านอูเหลยเองเนี่ยก็ออกมาละก็ได้มาเผยแพร่บทความยาวเหยียดบนโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่คอยสนับสนุนเขานะคะในช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะแล้วก็บอกเล่าเรื่องการเดินทางของเขาอย่างตรงไปตรงมาการเดินทางก็คือการทำงานแล้วก็แบบเส้นทางการเดินทางในวงการบันเทิงเพื่อนๆไม่ใช่เรื่องราวของการท่องเที่ยวนะเอาละเขาก็เล่าอย่างตรงไปตรงมานะคะในช่วงเวลานั้นเขาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทางด้านลีโอก็ยังแบบบอกในข้อความนั้นอีกด้วยว่าในฐานะที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยเขาคือผมตระหนักดีว่าทุกคำพูดและการกระทำของผมนั้นล้วนถูกจับตามองและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี้ยทำให้ผมตระหนักว่าข่าวลือนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับคนรับสารว่าจะฉลาดหรือเปล่าแต่ว่าการเผชิญหน้ากับมันเนี่ยต้องอาศัยความกล้าหาญแล้วก็ความอดทนนะคะจากตัวทั้งเขาเองแล้วก็จากเราทุกคนก็คือเหล่าบรรดาคนที่ให้การสนับสนุนเขาอะไรเงี้ยผมไม่เคยลืมความปรารถนาแรกเริ่มของผมไม่ว่าจะมีเสียงดังคือมีชื่อเสียงมากแค่ไหนเนี่ยผมก็จะยังคงปล่อยให้ผลงานของผมเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็จะพิสูจน์ตัวเองด้วยความแข็งแกร่งนะคะของผมเองนะคะซึ่งดังนั้นลีโอก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาปฏิเสธข่าวลืออะไรเพราะว่าเขาตั้งใจทำงานเพื่อบอกว่าเดี๋ยวเอางานมาเป็นตัวพิสูจน์นะคะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวลือเนาะก็ไม่จริงนะเพื่อนๆเอาละค่ะนี่เหตุการณ์นะคะมันผ่านไปซึ่งเหตุการณ์นั้นแรงนิดนึงก็คือมีคนเหมือนกับเต้าขึ้นมาบนโลกอินเทอร์เน็ตว่าอูเหลยนั้นผอมโซเชียลผอมแห้งดูแล้วตาลอยเหม่อเหนื่อยมากสงสัยจะมีกิจกรรมทางเพศเยอะอะไรก็ว่าไปนะคะคือเรียกได้ว่าจะดึงให้ชื่อเสียงของอูเหลยนั้นล่มสลายไปนะคะซึ่งโดนสรุปเรียบร้อยว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะเป็นเรื่องที่แบบผิดนะคะไม่ใช่ความจริงเลยแล้วมันก็ ยิ่งกระตุ้นให้สังคมอะค่ะบนโลกออนไลน์ต้องเกิดการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งนะคะ ต่อข้อมูลเนาะในวงการบันเทิงแล้วก็สังคมโดยรวมด้วย ขณะเดียวกันนะคะ การติดตามข่าวซุบซิบในวงการบันเทิงนั้นเนี่ยก็ไม่ควรที่จะมองทุกเหตุการณ์ว่ามันจะเป็นจริงนะคะ มันก็ต้องมีเหตุและผลแบบต้องมีการไตร่ตรองด้วยนะคะ ขณะที่เราเพลิดเพลินนะคะ กับความสะดวกสบายแล้วก็ข้อมูลที่หาได้ง่ายๆบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็อย่าตกเป็นเครื่องมือของใครในการที่จะไปแสดงนะคะ คอมเมนต์หรืออะไรที่มีความหยาบคาย เพราะว่าไม่มีใครเนาะรู้ความจริงที่มันแน่นอนมันอาจจะเป็นเรื่องราวของการ เต้าข่าวขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แอดหวานเอามาฝากเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกเนาะดังนั้นแล้วเวลาที่อู่เล่ยของพวกเรามีข่าวจะไม่คือไม่รู้จะมีข่าวอะไรขุดไม่ได้เอาง่ายๆ ไม่มีข่าวอะไรให้ขุดยกเว้นเรือนะคะก็อย่างเช่นอย่างเรือของอู่เหล่ยนะคะกับเจ้าลู่ซือแล้วก็ลูเรือของอู่เหล่ยกับเจ้าจินไม้เนาะก็เป็นเรือที่น่ารักทั้งสองลำนั่นแหละนะคะ ก็พยายามอย่ามาปะทะกันเลยนะ ก็จิ้นแล้วก็ฟินกันไปอยู่ในลำเรือของแต่ละลำ <laughs> อย่าไปด่ากันนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ศิลปินของพวกเราก็ขาวสะอาดเอาง่ายๆค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่แอดหวานเอามาเล่าฝากเพื่อนๆนะคะ ก็คงจะจับประเด็นได้ใช่ไหมคะ อูเหล่ยก็เคยมีข่าวลือบนโลกอินเทอร์เน็ตเนาะว่าเขาอะชอบแบบ มีกิจกรรมแบบไอ้นั่นน่ะเบอร์ปาร์ตี้บ้างอะไรบ้างดึกดื่นนะคะ แต่จริงๆแล้วก็มีการพิสูจน์นะคะ แล้วคนที่ออกมาพิสูจน์ก็คือกลุ่มของนักข่าวบันเทิงนะเพื่อนๆมันเป็นความปลาบปลื้มเนาะที่พวกเขาก็แบบเอ็นดูแบบอูเหล่ยก็อยู่ตั้งแต่แบบโอ้โหเดินต่อแตะต่อแตะเนาะโอ้เวอร์ไปปะ <laughs> เอ็ดวันเวอร์ไม่เดินคล่องแล้วนะคะช่วงที่แสดงโฆษณาเข้ามาในวงการก็เดินได้แล้วนะคะ 4-5 ขวบนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนนะคะ ผลงานของอู๋เหลยด้วยนะคะ ตอนนี้มีปีนี้มีภาพยนตร์เนาะให้ชมกันนะคะแอดวานก็รอดูไอ้นั้นอยู่อ่ะชาวเกาะอยู่ <laughs> ที่ทาตัวดำๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ไปหาดูเลยค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ